สำหรับสาวก Camry นะคะ วันนี้ปอมี Camry มาแนะนำค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ตัวรถปี สองพันเก้า นะคะ ตัวนี้เป็นตัว ไมเนอร์เชนจ์ แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าภายในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวปอพาไปชมกันเลยค่ะ มาในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของล้อกันบ้าง ตัวนี้เป็นล้อขอบ สิบหก นะคะ นี่เลยยางสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วี วี ที ไอ ด้านข้างรถค่ะ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับโครเมียมแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ เปิดมาด้านในนะคะ จะพบกับกระจกไฟฟ้าสี่บานแบบนี้เลยนะคะ มีตัดขอบลายไม้แบบนี้เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะคะ มาที่กระจกมองข้างค่ะ เป็นปรับพับข้างไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย Multi function ลายไม้แบบนี้เลยนะคะ มี Cruise Control ด้วยนะคะ เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีก มีระบบเบรก ABS นะคะ มาดูในส่วนของเครื่องเสียงกันบ้าง ตัวนี้เป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะคะ มี เอ ยู เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็ เอ็ม พี สาม มาในส่วนของเกียร์ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ คอนโซลตกแต่งลายไม้มาแบบนี้ทั่วคันเลยนะคะ เพิ่มความหรูหราสวยสบายตามากๆเลยค่ะ มีระบบเบรก ABS ที่คอนโซลด้วย มาที่เบาะกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ด้านหน้าคนขับนะคะ ด้านคู่หน้าเนาะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า และมาที่ห้องโดยสารด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีครีมทั้งคันเลยนะคะ มีแอร์หลังมาพร้อมแบบนี้ แอร์เย็นฉ่ำทั่วคันแน่นอนค่ะ เพิ่มที่วางแก้วขึ้นมานะคะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ด้วยแบบนี้ เพิ่มความพิเศษของคันนี้เข้าไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นมีม่านกันแดดให้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีม่านหลังไฟฟ้า เดี๋ยวปอจะมาทำให้ดูกันนะคะ ว่าม่านหลังไฟฟ้าใช้งานยังไง กดตรงไปนะคะ แบบนี้ และม่านก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความหรูหราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ กดลงอีกหนึ่งครั้งม่านไฟฟ้าจะลงแบบนี้ค่ะ แล้วเราไปดูในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฟ ไมเนอร์เชนจ์ นะคะ โลโก้โครเมียม มีคาดเอวโครเมียมด้วยนะคะ นี่เลย หรูหราน่าใช้มากๆค่ะสำหรับเจ้า Toyota Camry คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ จี เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บของนะคะ ที่เก็บของตัวนี้เราสามารถเปิดได้จากรีโมทเลยเพียงแค่กดที่รีโมท ฝาท้ายจะเปิดแบบนี้เลยค่ะ พื้นที่เก็บของก็เยอะมากๆเลยนะคะ เก็บของได้เยอะมากเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เครื่องยนต์ สองพัน วี วี ที ไอ แบบนี้ ตัวนี้ปอขอบอกเลยว่าขับสบายสุดๆเลยนะคะ เครื่องนิ่มช่วงล่างดีนะคะ ฝากระโปรงก็จะเป็นก้านโช้คแบบนี้เลยนะคะ สะดวกสบายในการเปิดปิดมากๆค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเจ้า Toyota Camry คันนี้นะคะ
ผ่อนสบายสบาย หกพันกว่า
หกสิบ เดือนเท่านั้นเองนะคะ หรือลูกค้าที่อยากจะเข้ามาทดลองขับหรือเข้ามาชมรถคันจริง มาได้เลยที่น้ำทิพย์ยูสคาร์ตลาดศูนย์รวมรถยนต์ไอคาสยามล็อก ซี เก้า และล็อก ซี สิบเอ็ด ถนนกาญจนาภิเษกมาไม่ถูกเดี๋ยวปอจะแปะ contact ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปอและทีมงานเต็นท์น้ำทิพย์ในการทำรีวิวรถคันต่อไปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ